กินยังไง
ส
ผมก็นั่งอยู่นี่
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอา
โอ้ยเนาะ
ห้ามเว้าทั่วทีบนะ
ชีกกอกนะคะ
เออเขาไล่สดอยู่
ห้ามเว้านะ ปิดวาจานะ
เออ ปิดวาจาเลยนะ
เอาซ้อนเขาเดี๋ยวจะเอามาซ้อนอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
เอายายผมแกะใส่นี่ได้
ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
เออเจ้าจะแกะใจๆเจ้าไปแกะดูดำเลย
บ่
ได้เวลาอาหารเที่ยงพี่น้องตำมะฮุงกับทอด
เทื่อผู้เฒ่าเพิ่น
อ่ะสวัสดีนะคะอยู่กับนี่
ไข่ แล้วก็ต้มไข่นะคะ
Channel นะคะ
แซ่บก็กินไม่แซ่บก็กิน
เฒ่าบ่เฒ่าซื่อๆแล้วเฒ่าลงขึ้น
แซ่บบ่แซ่บก็
แซ่บก็
ก็ฟอง
กินเบิดข่อย
กินไม่แซ่บก็
ไม่แซ่บก็กิน
กิน
แซ่บบ่แซ่บก็กินเบิดคือเก่า
อันนี้เอาลงอย่าเอาลง
ยาชียาน เออใส่ในถ้วยละ
เจ้าเจ้าเจ้ายานบ่
เออ
อืม
ใส่ละ
ยานนี่คือ
มันเป็นผลมันไม่ใช่มันอันนี้มันเป็นผลอยู่นะ
เออเนี่ยเนี่ยรีตาเบิ่งเพชรเจ้ากะ
มา อยู่น้ำกัน กินน้ำกันข้าวกระจานเดียว
ป้า
เรียกว่าใส่เออป้ากำใจมากินให้อยู่ที่ร้าน
เห็นแล้ว
ไปก็เจ็บ
เห็นแล้วดู
อืม
เออแล้วไหม
สมเลยบาดนี้
มาป้าฮันนี่เหรอ
ไปเอิญไกลๆห้ามเอิญแบบนี้กล้องเยอะ
เอาอันนั้นก็ได้ดำดำ ดำ
ครับ
เอาถุงขยะนะมาเสิร์ฟนะ
ห้ามใช้เสียงตามสายหรอ
อืม
อย่าเลยดำคนเรียกไปเรียกโลดจะไปเรียกโลด
เรียกเลย
พอสิไปมั่งสาจะไล่จะมีอืม
เออ
เจ้าสิไปสายก่อน
พอสิไป
กินข้าวเหรอ
มังสา
บ่กินข้าวบ่ย่าฮันนี่
ฮะ
โอ้ มันเปรี้ยวเด้เนี่ย
จะไปไหนอีกยายนี่
ตอนตำทำไมไม่เปรี้ยว
มากินข้าวจะให้หนีไปไหนอีก
ไม่กิน
เราเราอันเจมิเจมิอยู่นะ <laughs> โอ้ย
อืม
โอ้ย หมดนี่จ้ะหนึ่งยังเขิงแต่ยังเบิ่งเด้อ
อืม
จะละกินข้าวไม่แซ่บ
ให้เหยิง
อันยืนนี้บ่เหลือ
ก็เหยิงหุ่นมัน
คนนี้บ่เหลือ
เขาไม่เคยกินสักเลยเหยิงหุ่น
เอามีเคยกินกระโดกคนน้อย
ผู้เข้ามาเขาแบบแซ่บ
เอาทิ้งไปเลย
เออนั่นแหละ
อืมอันยืงอันยืงคือเดียวบ่
นะ นะเอาทิ้งไหม
หืมกินกินอยู่บ่
ผู้เขาเจ้ามักเขาเจ้าก็แซ่บ
กล้องมันหลายเด้
เออ เอา
ยากเขา
เราไม่กินเหรอ
ก็ผมก็ไม่ไม่กินแล้ว
เออทิ้งเลยทิ้งเลย
ไม่กินก็ทิ้ง
ทิ้งเลย
กินบ่นานโอ้ตายมันกล้องมันเยอะ
ถ้าเป็นแบบนั้นกินอยู่
อ่ะกินกิน
อืมทิ้ง
กินผมจะแกะ
ถ้าเป็นแบบ
อันนี้ไข่ข้าว
แบบนั้นไม่เอา
ผมจะเกาะแกะให้กินเนี่ย
กินรสดำกินใครกินมันโลดใครอยากแล้วแกะเอา
อืม อืม
อืม
เราแกะหมดแล้วไม่มีคนกินทำไงเออ
กินรส
อ่าเดี๋ยวผมจะกินคนเดียว
กินรสกินข้าว
ก็ไม่กินแล้วจะตำหุงเลย
ขออนุญาตพะโล้ก่อนป๊าดเจ้าซื้อมาเกาะอยู่บ่ยาย
ซื้อ
แล้วก็
มาจากตลาด
บ่
ก็เห็นต้นมะกอกอยู่นั่นนะข้างทาง
มันน่ะบ่มีหมากบ่
เนาะ
เป็นหมากบ่
เป็นมาอายุเขาก็ไม่ได้จอดเก็บ
ได้เขาตักเอาไหมไปอาจารย์มาเอาแต่กล้วยมาเลี้ยงลิงอีกแล้ว
เออแซ่บเด้กล้วยฮะ
อืม
กล้วยหยัง
ไม่เอากล้วย
กล้วยหอม
หวานกล้วย
อืม
กล้วยหอมผมก็ปลูกอยู่เรือนนะ
กล้วยนี่มันแซ่บเด้กล้วย
มาเพิ่นงัวไปกินงัวไปกินได้กินเทื่อเดียวนึงก็งัวเหียนอยู่หั่น
อืม
คันเดี๋ยวสิเมื่อนี่ห้ามเข้าคันเล่าแห้งบัดย้านเพิ่นเชื่องเพิ่นใหญ่อื้อคือแซ่บแต่ตำบักหุ่งน่ะ
บอกเพชรมันนี่
คันเผ็ดแฮ่งคัก
ยายนี่อะไรมันเนี่ย
มาก
ฝักน้อยเหรอ
ฝักน้อยฝักเล็กมัน
น้องจะกินหมักอะไร
อีอีหยังฝากหน่อย
อะไรนะ เอาอันนั้นเด้
มีจักดำจักแดงดอกโมกโมกอยู่ละ
ฝักน้อยฝักเล็กมัน
โอ้ยมักแตงโมก็ได้
โอ้ยแบบ
เป็นตาลิโตนแท้เนาะ
ก็ เอานี่นี่แหละบ่ต้องกินหยังใหญ่เตดอก ถ้าได้
ซ้ำนี่ก็พอ
สมมักสมหมายมื้อแลงก็สิกินใหญ่
ซ้ำนี่ก็พอแห้งแหล้วบ่ มีมีการนั่นถ้าเบิ่งอีกเนาะ โอ
คำว่ามื้อแลงนี่ได้โชคใหญ่ก็จั่งกินหน่วยใหญ่
้ย บ่
อันนี้เนี่ย
เออตอนนี้ก็มันมีส่ำนี้
เอาเอา สิอดทากินหน่วยใหญ่มาแรง
กินซ้ำนี่
อืม
แล้วซะ
มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ล่ะ
กินซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวสิไปยกให้หน้าบูดมันก่อน
ใจมีดเด้
ฮะ
หน้าบูด
หน้าบูดได้ไผล่ะ
เอ้ย
มามา เอิญมันมากิน
สมัยยังน้อยแฮงบูด
เอิญเอิญมันเอิญมากินข้าว
อย่านะกล้องเยอะห้ามพูด
เอิญมันมากินตำมะฮุ่งน้ำเดียวนี่
เอามันบูดอะเนาะ
เป็นไรหรอกพูดหยอกกัน
ก็พูดบูดไม่บ่ได้ล่ะบ่ได้บอกไผได้ล่ะ
มันเป็นคอนเทนต์มันรู้จักอยู่บ่นี่กินนี่
เว้าให้เจ้าหั่นล่ะ
อันนั้น
เว้าให้เจ้าของหั่นล่ะ
เสี่ยวดำละ
โอ้ดำเหรอ
เสี่ยวมันดำน่ะ
อืม
แซ่บแท้
โอ้ เพราะว่าเจ้าหน้าโบดดำ
หือ
เพราะว่าเจ้าหน้าโบด
ขี้บูดอีหยังหาเว้าหลายเถาะ
บูดกับบูดโลดจะบ่มีไผมาใกล้
อืม
เขาเห็นหน้าเขาก็ถอยแล้ว
บ่ว่าแต่ถอยแล้วย่างใกล้เขายังฮอดบ่อยากย่างใกล้อะครอบหน้าแลหน้าดำ
โอ้ยแลก็ยานตัวหนา เอาคือบ่เอาเขา
บ่ครับแซ่บแท้ข้อยสิกินให้เจ้ามันหมดซะก่อน
เอา
แล้วตำเอามัน
แซ่บ
ตำเผ็ดไว้กินบ่ได้ ต้องเอารุ่นนี้
เอารุ่นนี้ละ
จังเบิดเนาะ
อ่าเมื่อวานนี่กินไม่ได้ กินเทอละเส้นก็ยังเผ็ดอยู่
แม่โอ้ขออนุญาตสอนเจ้าบ่นี่นะ
เอาละมา
กินอันนี้ก็แซ่บอยู่ดอกยุ่มกินยุ่มกินด้วย
ดำดำ
ครับ สปริงกอกสปริงเกอร์อยู่ไสอยู่ไสยาย
บอกอัดคลิปอยู่ห้ามเริ่มแปด
โอ้ยโอ้ยได้ยินเบิดแล้วบ่ครับนี่
สปริงเกอร์อยู่โซน
อยู่ไสอยู่กงให้อยู่บ่
เนี่ยฟักทองอย่างเงี้ยเอาไปบี้ใส่กับแป้งทำขนมบัวลอย
อ๋อที่เจ้าทำตอนนั้น
อืมที่ลุงกินน้ำยังไม่ให้เหลือเลย
เออใช่
ถ้าทำหลายๆสีนะ ดอกอัญชันก็มี
ดอกมันชันก็ดอกสีชัน
อืม
หนูจะทำอยู่สามสีนี่แหละฟักทอง ดอกอัญชันแล้วก็ใบเตยแล้วก็สีขาวสี่สี
หาง่าย
อืมหาง่ายไอ้แดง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 ก็ไม่เอาน้ำแดง
แดงก็ต้องน้ำเฮลูบอย อิ่มยัง
แล้ว
มาเอาแม่ข้าวนะ
แม่นสิเศร้าแล้วจ้ะ
อิ่มแล้ว เบิดจานหนึ่งละ
เราเร็วแท้
เอสปริงเกอร์ใช่ไหม
นี่ฮานมัน มันเปิดอันนั้นนี้
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มือใดก็ตำบะหุ่งเอาตำมือใดก็แซ่บคือเก่า
อาหารบ้านบ้าน
อืม
แม่น
อาหารบ้านบ้านพี่น้อง
อืมจำมื้อใดก็บ่เคยลืมความแซ่บ
กินซุมื้อแซ่บซุมื้อ
อืม แซ่บคือเก่าอยู่
แตงโมยายนี่ไอออก
เออเอามาปาดดูสิ
ไม่เห็นค่ะ
เอ้า
เอามาไป
ไม่ได้กินแล้วเอาไปให้เจ้าที่กินซะ
เห็นว่าหน่วยหน่อยก็ได้ติ
เฮงน้อยเฮงอยากนำเนาะ
มองไปหาที่เอ้า มิดไปไหนตะลุนโป๊ะ
เหรอ
อือหือ
อืม
จะกินไหม
หวานไหม
เฮ็ดไปเฮ็ดมาสิกินฮอดหน่วยมักนาวเด้เดี๋ยวนี้
เอ้าก็แตงโมอันนี้เนาะแตงโมอัน
อันนี้มันปลายเผา
ปลายมันที่เขาถิ่มแล้วเลยเขาเก็บมาขาย ส่วนเขาบ่ได้เอาแล้วนี่เขาลกกินแล้ว ต้นอันนี้น่าจะไว้ไหน
ใช้งูมันหาหม้องเข้าอยู่บ่
ฮะ
งูเขียวนี่
คือไส
อยู่องค์ปู่เหรอ
บอก
FC แล้วถ่ายแล้วถ่ายเบิ่ง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ